สวัสดีครับเพื่อนๆครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับ ใน WOW Channel ของผมกับช่อง YouTube นะครับ ในวันนี้ วันที่ ยี่สิบ วันจันทร์ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนนะครับ ก็ พรุ่งนี้ก็สิ้นเดือนอีกวันนึงก็หวยออกวันที่หนึ่งใช่ไหมครับ เฮ้ยนะอากาศเป็นไงบ้างนะครับ ช่วงนี้ลมแรงนะวันนี้ ลมแรงมากเลยตั้งแต่เช้านะครับ วันนี้สังเกตได้เลยแล้วก็ อากาศเย็นนะครับ ก็อากาศรู้สึกว่าเราเริ่มได้สัมผัสอากาศเย็นๆกันบ้างแล้วใช่ไหมในกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลรถที่อื่นผมก็ไม่รู้นะภาคเหนือแน่นอนหนาวอยู่แล้วแหละ วันนี้ ผมไม่ได้ทำงานแล้วก็เนื่องจากมันมีเหตุนะครับ คือบอกไงดี เออเมื่อวานมันก็ผมก็ทำงานจนถึงเกือบสองทุ่มนั่นแหละเผอิญว่า รถ มอเตอร์ไซค์ที่ผมใช้ขับทำงานเนี่ยมันมันเกิดปัญหานะครับ ก็คือว่า เครื่องยนต์เครื่องเครื่องยนต์ ขัดข้องอ่าเครื่องยนต์ขัดข้องแล้วก็ มันพังเลยอ่ะเอาง่ายๆว่ามันพังคือโหแล้วแบบ ผมอยู่ห่างจาก ที่พักผมประมาณ สัก หลายกิโลอยู่เหมือนกันนะและเป็นช่วงกลางคืนดีว่า เอ่อ งานที่ผมไปส่งให้ลูกค้าเนี่ยมันอยู่ในเขตโซนของ หมู่บ้านเอื้ออาทรนะครับของจังหวัด สมุทรสาครนะเอื้ออาทรหนึ่งตรงแถบ กระทุ่มแบน แล้ว เผอิญว่าอีกสองกิโลไม่ได้กิโลเองอ่ะจะถึงหน้าบ้านเข้าไปในตึกเขาแล้วอ่ะ เครื่องมันดับ น็อกเลยอ่ะน็อกแบบขับอยู่กลางถนนนะครับความเร็วอยู่ที่ประมาณหกสิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงมันก็ไม่เร็วหรอกนะ ก็กะว่ารีบๆเสร็จงานนี้ก็จะรีบกลับบ้านเพราะว่ามันดึกแล้วไงสองทุ่มสำหรับผมก็พอแล้ว ขับอยู่ดับเฉยเลยอ่ะมันดับแล้วมันบิดไม่ขึ้นเฮ้ย เป็นเรื่องที่เหมือนมันน็อกอ่ะมันมันจอดับอ่ะ ขับขับเฮ้ยแล้วมันกลางถนนแล้วรถเขาวิ่งกันข้างหลังเขาวิ่งเร็ว ผมต้องเปิดไฟตบขวา ไฟขวาเลี้ยวขวาตบเพื่อจะกลับรถเลย แรงส่งของรถมันก็ค่อยๆค่อยๆค่อยๆลดลงลดลง จนผมไปไม่ถึงเกือบจะไม่ถึงไอ้ตรงทางที่ต้องกลับรถ กลางถนนสุดท้ายผมก็ต้องเข็นนะครับ พอช่วงที่เข็นเข็นจังหวะสองทุ่มมารถมันก็ไม่เยอะเท่าไหร่แต่มันมาด้วยความเร็วเยอะนะใช้ความเร็วสูง พอรถมันว่างผมก็เลี้ยวเข็นเลี้ยวมาเผอิญผมไปเจอมอเตอร์ไซค์คันหนึ่ง พอลูก ขับสวนผมไป ช่วงที่ผมเข็นรถแล้วเขาก็เลี้ยวเข้าไปในซอยซอยหนึ่ง จากนั้นผมก็ พะวงนะว่า ตายแล้วแล้วจะส่งลูกค้ายังไงวะเนี่ยอีกแค่นี้เองอ่ะจะถึงบ้านเขาแล้วเนี่ยผมว่าเฮ้ย ต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าก่อนแล้วเจอใครผมต้อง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 แก้ปัญหาแล้ว เผอิญว่าน้องคนนั้นน่ะขับมอเตอร์ไซค์ออกมาจากซอยพอดีแล้วก็มีพร้อมกับเด็กเด็กลูกชายเขาว่าอายุประมาณสักผมให้ไป สักสองสามขวบมั้งนั่งอยู่ในรถเหมือนกันหน้ารถอะมอเตอร์ไซค์ ผมก็กวักมือเรียกโทษนะครับขอโทษนะครับขอความช่วยเหลือหน่อยดี บอกเป็นไรเดอร์หรือเปล่าครับอ๋อครับครับว่าไงพี่ คือรถผมจู่ๆมันมัน มันดับไปเฉยเลยในกลางถนนเมื่อกี้ผมไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้นแล้วก็ให้ดูหน้าจอรถมอเตอร์ไซค์มันขึ้นรูปเครื่องยนต์ มันบอกโหพี่นี่เครื่องมันน็อกแล้วเนี่ย แล้วทำไงเนี่ยบอกเนี่ยผมจะไปส่งออเดอร์ตรงเนี้ย ทำไงดีเอางี้ไหมเดี๋ยวผมช่วยพี่ละกันเข็นผมช่วยดันรถน้องเขาออกไอเดียมาว่า ดันรถน่ะไปส่งผมถึงถึงหน้าบ้านลูกค้าแล้วก็ค่อยว่ากันใหม่ ผมก็โอเคตอบตกลงทันทีเขาโอเคโอเคเอาได้เลยได้เลยเอาเลย เขาก็เลยยันรถผมอะ ขับไปวื้อไปไปจอดตรงหน้าตึก ตึกของหมู่บ้านเอื้ออาทรตึกที่สิบเอ็ดนะครับก็ ติดต่อกันอยู่สักพักนึงอะ โทรศัพท์ลงมาเขาก็โอเคแล้วก็ จัดการออเดอร์เราเขาก็จ่ายเงินให้เราเรียบร้อยเสร็จ ก็เลยคุยกับน้องเขาว่าเฮ้ยแถวนี้ทำไงมีมีที่ซ่อมอะไรไหมบอกว่าพี่สองทุ่มกว่าแล้ว ไม่มีหรอกว่าอย่างเงี้ย ผมก็เออ ทำไงวะเนี่ยแล้วจะกลับบ้านยังไงวะนึกใจ แล้วก็ เครียดตอนนั้นก็คือพยายามจะ หาทางออกนะแก้ปัญหา น้องเขาเลยบอกว่าเออพี่บ้านอยู่ไกลไหม บอกก็ประมาณสักห้ากิโลเลยมึงจากตรงนี้บอกห้าหกกิโลได้อย่างนั้นเดี๋ยวผมไม่ส่งพี่ก็แล้วกันก็ว่าอย่างเงี้ยโอ้ยแล้วก็เอ้ยเหรอโอ้ขอบคุณมากเลยน้อง ขอบคุณมากเลย เขาก็ยันรถนะวิธีการที่ หลายๆคนอาจจะยังไม่เคยเห็นนะหรือหลายๆคนเห็นนะคือว่า รถมอเตอร์ไซค์ถ้าบางคันหนึ่งมันเสียเนี่ยอีกคันที่มาช่วยก็คือว่า คนขับเนี่ยเขาต้องเอาเท้าน่ะยันรถคันที่เสียใช่ไหมแล้วก็บิดไปเพื่อจะส่งแรงเคลื่อนจากคันของเขาอะดันรถที่เสียไปข้างหน้าก็เช่นเดียวกันของผม เขาก็ดันรถผมด้วยด้วยวิธีการแบบนี้เหมือนกัน ก็ขับไป ขับไปก็เปิดไฟก็ดูหลังดูอะไรตลอดขับไปตลอด ใช้เวลาประมาณสักสิบห้านาทีเดินไปถึงบ้าน มันจอดตรงหน้าบ้านพอดีก็โอ้โหบอกขอบคุณมากเลยน้อง แล้วก็รีบเปิด รถเลยนะ ให้ตังค์เข้าไป น้องก็ไม่รับบอก เอ้ยพี่ผมไม่เอาไม่เอาบอกเอ้ยเอาไปเถอะบอกอย่างน้อยเป็นค่าขนมหลานแล้วกันผมก็เลยพูดแบบนี้ว่าเห็นพอเห็นเด็กเขามานั่งมาด้วยใช่ไหมแล้ว คือ เราก็น้ำใจของน้องเขามันมันมากกว่าอยู่แล้วกับมากกว่าเงินที่ผมให้ไปอีกด้วยซ้ำ บอกว่าให้น้องแบบเฮ้ยน้องไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไร ไม่เอาไม่เอาผมไม่สบายใจบอกให้ไปเถอะ บอกอย่างน้อยก็รับไว้กับให้หลานกินขนมแล้วกันหรือว่าขนมหลานนะอะไรเงี้ยก็คุยกันดีเขาก็ ให้หลานให้ลูกเขาว่าหยิบตังค์จากมือผมไป แล้วเราก็สนทนาคุยกันเออน้องทำงานอะไร ถึงได้รู้ว่าน้องเขาทำ ส่งเอกสารของ Shopee โอ้โหแบบเหลือเชื่อเลยผมก็ไม่รู้ว่าเด็กอายุผมว่าเขาน่าอายุประมาณสักยี่สิบต้นๆนะแต่มีลูกแล้วแหละยี่สิบสักยี่สิบห้าไม่เกินยี่สิบห้ายี่สิบหกนี่แหละ เออแล้วแล้วไงอ่ะเดี๋ยวเล่าให้ฟัง เด็กคนนี้อืมเออสามสอบถามชื่อเขาชื่อนัทนะครับ ชื่อนั้นเขาทำงานอยู่ส่ง Shopee ในเขตกระทุ่มแบนนี่แหละแถบ ด้านนู้นนะ เขาคุยกันเขาบอกเขามีรายได้เดือนนึงอ่ะอันนี้ฟังหูไว้หูใช้วิจารณญาณแต่แต่ก็ผมก็ฟังนะครับพูดมานะเขาได้เดือนละห้าสี่ถึงห้าหมื่นบาทในการส่ง อะไรอ่ะส่งของเนี่ยของ Shopee เนี่ยตามบ้าน ทำงาน ออเดอร์หนึ่งก็ได้แล้วก็กลับบ้านอะไรอย่างเงี้ยก็ บ่ายโมงก็เสร็จแล้วอะไรเงี้ยส่งแรกๆก็อาจจะแบบสับสนหน่อยกับกับหมุดหรือว่ากับบ้านเลขที่เพราะว่ามันก็คล้ายๆกับพนักงานไปรษณีย์นะที่เขาว่า แต่หลังจากนั้นนะด้วยความที่เขาส่งทุกวันขับบ่อยทุกวันทุกวันก็ เขาจะจำได้ว่าบ้านหลังนี้เลขที่เท่าไหร่ตรงนี้หมู่เท่าไหร่ตำบลอะไรไงมันจะ อัตโนมัติโดยปริยายอะไรทำนองนั้นแหละ คุยกันโอ้โหแบบเออรายได้ดีมากเลยนะสี่ห้าหมื่นนี่โอ้โหแบบเรา เราแบบ ยังทำไม่ได้ขนาดนั้นเลยแบบโอ้โหน้องมันเก่งว่ะ ก็บอกเขานะบอกเออเฮ้ยน้อง สนใจเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยก็บอกว่าเออก็ เดี๋ยว พี่ลองสมัครดูสิอยู่ในเขตถ้าเขตของใกล้ใกล้บ้านพี่ก็ได้อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เออ ก็ลอง ก็ว่าอยากจะลองเปลี่ยนเป็นส่ง พัสดุเออมันมันมันไม่ใช่เป็นส่งเอกสารหรือว่าอะไรเป็นพัสดุแค่พวกของออนไลน์อ่ะใช่ป่ะ Shopee เป็นของออนไลน์ใช่ไหมครับก็ซื้อกล่องเล็กๆกล่องน้อยๆอะไรเงี้ยอาจจะซื้อน้ำหอมซื้อ gift shop ซื้อ อะไรก็แล้วแต่เสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ย เออ <coughs> ครับแล้วก็ส่งตามบ้านนั่นแหละ ว่าเออเคยเห็นผมเห็นบ่อยมากเลยนะมันจะมีของอะไรวะ แฟลชใช่ไหมยี่ห้อแฟลช แล้วก็มีของเคอรี่ เคอรี่เป็นรถนะ แล้วก็เออน้องเขาบอกมาว่าถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์เนี่ยสี่ถึงห้าหมื่นบาทแต่ถ้าเป็นรถเนี่ยนะ เดือนหนึ่งเกือบแสนเฮ้ยจริงเหรอวะผมก็ อึ้งเลยนะเฮ้ยจริงเหรอถ้าได้มากขนาดนี้โหน่าไปลองทำดูว่ะ หลักถ้าหลักแสนหนึ่งเนี่ยถ้าอย่างน้องมันว่านะผมก็เออเฮ้ย ผม ผมไม่ได้เชื่อเขาเต็มแต่เราเราเราใช้สติเราใช้เหตุผลว่าเออคงเป็นไปได้เลยมันก็ไม่แน่นะอะไรเงี้ย แล้วก็ เขาเขาอยู่ใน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 แวดวงการทำงานแบบนั้นก็อาจจะแบบ อาจจะมีมีข้อมูลจริงๆก็ได้หรืออะไรประมาณนั้นนะแต่เราก็ฟังหูไว้หูนะครับก็เขาบอกมาประมาณนี้นะ คือ มอเตอร์ไซค์เนี่ยสี่ถึงห้าหมื่น ส่วน รถยนต์เนี่ยหรือรถบรรทุกขนของอะไรอย่างเงี้ยที่ที่ทางเขาของ Shopee เนี่ย ก็ได้ประมาณเกือบเกือบแปดถึงหนึ่งแสนต่อเดือน โอ้โหอะไรมันเยอะอย่างนี้วะอันนี้อันนี้ผมก็ไม่รู้นะก็ ฟังหูไว้หูนะครับอะไรอย่างเงี้ยก็ อันนี้ จะ ที่คุยวันนี้ก็คืออยากจะพูดในเรื่องของน้ำจิตน้ำใจของเพื่อนบนท้องถนนนะว่าเฮ้ยมันมีนะมันมีจริงๆผมผมเห็น บ่อยและผมก็ได้ได้ได้พบเจอบ่อยมากกับตัวเองว่าเรื่องน้ำจิตน้ำใจของคนที่ ใช้รถใช้ถนนบนท้องถนนเนี่ยมีมีจริงๆนะครับไม่ใช่มี เอ่อ มันมันมีตั้งแต่เรื่องที่ผมเจอมาครั้งนู้นแล้วที่ว่าให้น้องไรเดอร์เขาพาผมไป ไปส่งที่บ้านบ้านหนึ่งที่มันต้องผ่านเมรุเผาศพในวัดที่เคยเล่าให้ฟังไปเมื่อ อี พี ก่อนๆนะครับก็นั่นก็เป็นน้ำใจนะครับของน้องเขาซึ่ง ซึ่งมันแบบบางทีผมถามตัวเองว่าถ้าเป็นเราอะมันใช่ธุระธุระเราหรือเปล่าวะอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราจะช่วยเขาไหมถ้าเป็นเราอะเออนะแต่เชื่อไหมว่า สองสามครั้งที่ผมได้รับกลับมาจากจากน้ำใจของคนบนท้องถนนเนี่ย มันทำให้ผมมีความรู้สึกว่าเฮ้ย เราต้องตอบแทนสังคมว่ะ จริงๆนะ เราต้องตอบแทนสังคมว่ะว่าเกิดวันใดวันหนึ่งผมเจอเคสอะไรก็ตามที่ขอความช่วยเหลือ ผมต้องช่วยอ่ะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ดีและมันเป็นเรื่องว่าเราต้อง เราต้องทำเพื่อเหมือนกับว่า อะไรอ่ะเพื่อเป็นการแบบตอบแทนสังคมที่ที่ให้เราได้เจอคนคนดีๆบนท้องถนนแบบนี้นะ ผมว่ามันเป็นเรื่องต้องต้องทำเลยสำหรับทุกคนเลยนะอันนี้ผมผมเชื่อเลย นะมัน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 เปลี่ยนความคิดผมเลยเฮ้ย บนความเอ่อบนท้องถนนบางทีเนี่ยที่เราเจอมาบ่อยๆก็คือความเห็นแก่ตัวใช่ไหม แล้วก็เอาเปรียบแล้วก็แบบ ชิงดีชิงเด่นต้องกูต้องไปก่อนยอมไม่ได้อะไรประมาณเนี้ยแต่จริงๆแล้วอะ มันไม่ใช่แบบนั้นเสมอไปนะมันเปลี่ยนเลยมันเปลี่ยนความคิดเห็นผมจริงๆว่าเออว่ะ มัน บางครั้ง คนเรามันไม่ได้ตัดสินที่ด้วยหน้าตา หรือว่าการแต่งตัวบุคลิก นะครับ เจอ เจอบางทีผมเจอแบบ คนหน้าตาโหดๆนะแต่คุณเชื่อไหมว่าแบบ นิสัยโคตร nice เลยแบบดีมากเลยแล้วแบบ ช่วยเหลือแบบหน้ามือหลังมือเฮ้ยเราไม่ใช่ว่า คนหน้าตาแบบจะเอาเรื่องกับเราอะแต่พอเราได้ได้ยิ้มได้ทุกได้ทักได้ทักได้คุยกับเขาหรือว่าอะไรแล้วแต่ เขากลับเป็นคนที่แบบเออแบบ มัน ยังไงอะเป็นคนที่ friendly กับเรามากเลยและมีน้ำใจกับเรามาก นะครับก็นี่แหละมันมันมันเลยทำให้เหมือนว่า ได้ได้ได้บทเรียนจริงๆจากจากชีวิตจริงตรงนี้ว่า อย่าตัดสินใจคนภายนอกด้วยด้วยบุคลิกของเขาหรือว่า เสื้อผ้าแต่งกายของเขาหรือว่าผิวพรรณ ของเขาทรงผมของเขาอะไรอย่างเงี้ยนะอย่าไปตัดสินว่าเขาเป็นคนดีหรือไม่ดี ไม่ดีอะไรอย่างนี้นะ ให้ดูที่การกระทำของเขาดูที่การการพูดของเขาก่อนแล้วค่อยมาว่ากันนะครับก็ อันนี้น้ำใจที่อันนี้ผมกำลังเล่าให้ฟังถึงเรื่องสิ่งที่ผมเจอบนท้องถนนนะครับอะไรประมาณเนี้ย ก็ น้องเขาชื่อการเอ้ยชื่อนัทชื่อนัทสองนัดเลยนะเออที่ผมผมที่เจอมานัดแรกก็คือ พาผมไปส่งของถึงหน้าบ้านลูกค้าที่ต้องผ่านเมน หน้าวัดดึกๆน่ากลัวน่ากลัว แล้วคนที่สองก็คือวัดเออนัทเหมือนกันนะคนนี้ก็ชื่อนัท นะก็เออเป็นคนแบบยันรถผมมาส่งถึงบ้านน่ะ เออแล้วแบบมันเป็นอะไรที่แบบ เขาเขาทำด้วยความเต็มใจแล้ว มัน มันยังไงอ่ะมันมัน มันมันมันตรงข้ามกับบุคลิกที่ที่ถ้าคนมองก็จะมองว่าเด็กแว้นนี่หว่า ไม่น่าอะไรเงี้ยน้ำจิตมันมันไม่ใช่อ่ะ นี่แหละผมถึงบอกว่า เด็กแว้นเนี่ยที่ที่ผมเคยพูดนะ เด็กแว้นที่เราเจอกันบนท้องถนนบางครั้งเนี่ย นิสัยดีๆเขาก็มีนะ เราก็ดูที่ความประพฤติของเขาดูที่การกระทำของเขาด้วยว่าเออ ถึงมองดูเหมือนเด็กเด็กแว้นว่าเออขับรถดังๆแต่อาจจะไม่ได้ขับเสียงดังปุ้นปั้นหรือว่าอะไรก็ได้นะ แต่ว่ามันมัน การกระทำที่เขาเขาทำให้เราเห็นให้เราเห็นเนี่ย มันไม่ใช่อย่างที่เราคิดอะไรประมาณนี้นะครับเออว่ะผมพูดพูดปุ๊บไปวนมานะ เอ้ยและอีกเรื่องนึงวันนี้ที่มาเล่าให้ฟังเมื่อวันจันทร์ที่แล้วอ่าครบอาทิตย์หนึ่งแล้วเนี่ยเออ ผมลืมไปเลย ผมเคยเล่าเรื่องว่าการขับรถย้อนศรใช่ไหมเป็นยังไง แล้ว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  <laughs> ผมก็โดนจนได้นะครับโดนแล้ว โดนใบสั่งนะครับก็คือ พี่ตำรวจเขาดักรอไว้เลยไอ้เราก็ความเคยชินนะว่าคือ ผมไม่ได้วิ่งลงถนนนะแต่ผมวิ่งบนฟุตบาทย้อนศรเพื่อจะไปกลับรถใช่ป่ะ ซึ่งถนนตรงนั้นฟุตบาทบนนั้นมันก็ไม่มีคนเดินเลยเพราะว่ามันเป็นแบบฟุตบาทที่แบบเป็นเป็นเป็นฟุตบาทที่แบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันไม่มีมันไม่เป็นเป็นทุ่งหญ้าเออแล้วก็ ไม่มีสิ่งปลูกสร้างอะไรบนถนนเลย แต่ว่า <coughs> เออครับ มันอยู่อยู่ใกล้กับจุดยูเทิร์นที่เราจะไปอีกฝั่งหนึ่งได้ง่ายๆแล้วผมก็เคยเห็นตำรวจคนเนี้ยเขาดักจับมอเตอร์ไซค์หลายคันมากแล้ว ไอ้เราก็แบบเฮ้ยระวังนะเนี่ยระวังเลยนะเว้ยว่า ระวังจะโดนอย่างนี้สักวันถ้าเราย้อนศรคือเตือนตัวเองตลอด จนเมื่อวันจันทร์ที่แล้ว ผมได้รับออเดอร์ตอนเช้าแต่เช้าเลยต้องข้ามไปทางฝั่งนู้น ผมก็เอาไงดีวะเฮ้ยมาเถอะ เช้าอยู่เดี๋ยวนาฬิกาแปดโมงแล้ว <coughs> ขอโทษครับแปดโมงกว่าๆหน่อยๆแล้วเฮ้ยยังไม่มาหรอก <laughs> อะไรอย่างเงี้ย โอ้โหความซวยของผมจริงๆนะพอเราขับ ออกจากถนนหลักปุ๊บเพื่อจะย้อนแล้วก็ขึ้นฟุตบาทขับขึ้นฟุตบาทปุ๊บ คุณพีเขาดักรออยู่เห็นเขามองผมมาแต่ไกลเลยอะไอเราก็เห็นว่าเขาแต่ไกลแล้วแต่ด้วยความที่แบบเรามีสปิริตอะ คือเราขับไปแล้วอะเราจะหนีเขาเหรอมันก็ไม่ได้ใช่ป่ะ เราก็ต้องเป็นคนดีเป็นพลเมืองดีก็คือไหนๆกูทำผิดแล้วก็ ขับไปหาเขาเลย <laughs> ขับไปหาเขาเลยโอเคแล้วก็จอดต่อหน้าเขาเลยอ่ะพี่ ว่าไงครับ โอเคเขาก็จะลงจากมอเตอร์ไซค์เดินมาหาผม แล้วเขาก็ถือใบสั่งมาแล้วเขาเดินมาดูดูดูทะเบียนรถผมอะไรยังไง ขอขอใบขับขี่หน่อยครับนั่นแหละก็ตามเรื่อง แต่ดีนะว่าเขาไม่ยึดใบขับขี่ผมไปนะเขาก็แค่ออกใบสั่งให้ผมบอกว่าเออ ผมว่าพี่อ่ะขับรถบนฟุตบาทนะครับไม่ได้นะเดี๋ยวย้อนศรก็จริงแต่ว่ามันลงถนนก็จริงแต่พี่ขึ้นมาบนเขาเทางอะไรของเขาที่วิถีอะไรก็ไม่รู้ ปรับเท่าไหร่ก็ไม่รู้ผมก็ยังไม่ไปเสียเลยวันนี้ว่าตั้งใจจะไปเสียค่าปรับสุดท้ายเมื่อคืนมาเจอเหตุรถเสียก่อนนะมันแบบเลยเออว่ะ มันก็แบบ ไม่ได้ไปนะครับแต่ผมเคยคุยกับเพื่อนๆไรเดอร์ด้วยกันหลายคนบอกโอ้ผมโดนมาสามสี่ใบผมไม่เคยไปเลย ยังยัง กลางกองอยู่ในบ้านเลยผมไม่ได้ไปว่าเขาบอกไม่เป็นไรไม่เสียหรอกพี่แต่ว่าอันนี้มันเป็นมันเป็น ตัวอย่างที่ไม่ดีนะครับคือ ผมไม่เสียใจเชื่อไหมที่ผมโดนใบสั่ง อันนี้เป็นครั้งที่สองนะที่ผมโดนใบสั่งนะผมไม่ผมไม่เคยมีความรู้สึกว่าผมเสียใจแล้วโอ้แม่งไม่น่าเลยกูไม่น่าเลยไม่ใช่แต่ผมคิดว่า อย่างน้อยเอ้ยเราก็ จ่ายจ่ายเงินคืนให้กับประเทศบ้างดีกว่าเว้ย เราเราได้อะไรกับประเทศมาเยอะแล้วจ่ายคืนให้กับประเทศบ้างเว้ย คิดอย่างเงี้ย คิดอย่างเงี้ยก็สบายใจไม่กี่ร้อยเองให้เถอะเราเสียตังค์มากกว่านี้อีกใช่ป่ะ ไปเที่ยวไหนมาหมดเป็นพันหลายๆพันยังก็ยังจ่ายได้ทำไมแค่ค่าปรับไม่กี่ร้อยทำไมเราไม่จ่ายวะ นั่นแหละมันก็เลยแบบว่าเออ ต้องต้องทำนะอันนี้คือสองครั้งที่ผมประวัติที่ผมเคยโดนใบสั่งจะเล่าให้ฟังว่าเป็นยังไง ครั้งแรกตอนซื้อมอเตอร์ไซค์มาใหม่ๆไอเราก็ไม่รู้ว่าร้านร้านมอเตอร์ไซค์มันออกทะเบียนมาให้ทะเบียนหนึ่ง ซึ่งเป็นทะเบียนที่แบบยังไม่ใช่เป็นทะเบียนที่มาจากกรมขนส่งใช่ป่ะ แต่ว่าเขาอนุโลมให้ขับในเขตอ้อมใหญ่ได้อะไรได้อย่างเงี้ยใกล้ๆอะไรเงี้ย แต่ห้ามออกนอกเขตเราก็ไม่รู้ นู่นขับไปทำงานเข้ากรุงเทพเลย พอไปถึงตรงแถวแถวบางแคพุทธมณฑลสายหนึ่ง เขาคงวอกันมาแล้วแหละว่าเอ้ยรถคันนี้สีนี้ทะเบียนนี้นะเข้ามากรุงเทพ ผมเจอตำรวจก็กวักมือเรียกเลยก็รุ่นรุ่นทักรุ่นพ่อผมแหละ เขากวักมือเรียกผมก็ครับขอโทษครับมีอะไรครับบอก รถทะเบียนผิดนะครับทะเบียนนี้ไม่สามารถออกนอกเขตได้นะครับ ต้องเสียค่าปรับ อ้าวเหรอผมไม่รู้จริงๆผมถามร้านเขาแล้วร้านบอกว่าขับออกได้ บอกได้จริงแต่ว่าร้านว่าคุณซื้อที่ไหนเขาอาจจะ ไม่ได้บอกรายละเอียดคุณเพราะว่าจริงๆแล้วคืออนุโลมให้อยู่ในขอบเขตในโซนเอเรียที่คุณอยู่ใกล้ๆไม่เกินกี่กิโลเมตรอะไรประมาณนั้นนะแต่ข้ามเขตมาอย่างเงี้ยไม่ได้เจอแน่นอน สุดท้ายก็ยื่นใบขับขี่ไปสน.ภาษีเจริญแล้วผมก็ไปจ่ายค่าปรับนั่นคือการจ่ายค่าปรับครั้งแรกในชีวิตของผมเลยนะห้าร้อยบาท ผมยังเก็บไว้เลยบัตรใบไม่รู้อยู่ไหนแล้วก็ยังอยู่แหละแต่ไม่รู้ไว้ไหน ไปเก็บหมดเออว่าโอเคไว้เราได้ นั่นจ่ายค่าปรับและเป็นคนขับโดยเต็มที่แล้วอะไรเงี้ยแล้วนั่นก็คือครั้งที่สองครั้งที่สองที่ผมโดนโดนจ่ายค่าปรับนะครับก็ เอาไว้เป็นเก็บประวัติเอาไว้เล่าให้ลูกหลานฟังว่าเฮ้ยโดนแล้วเป็นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยนะ ก็นี่คือเรื่องที่มาว่า เป็นยังไงนะครับก็ อืมความจริงวันนี้มันมันที่ผมเรื่องที่ผมจะเล่าไม่ไม่มีคอนเทนต์ไม่มีอะไรเลยมันเพียงแต่ว่า เอออยากจะได้พูดบ้างอะไรบ้างเพราะว่ามันนานมาแล้วจากวันนั้นก็เออมาคุยกันอะไรกันอ๋อแล้วมันเรื่องอีกเรื่องนึง ที่มาของคลิปเมื่อถ้าถ้าลองจะดูเมื่อสี่ห้าคลิปที่ผ่านมา ที่มีคลิปที่ข้ามสะพาน คุณเชื่อป่ะเพื่อนเชื่อป่ะผมก็ไม่ได้คาดหวังว่าคนดูมันจะเยอะหรือว่าอะไรนะแต่เพียงแต่ว่าที่ผมบันทึกภาพไว้เพราะว่า มันมันเป็นอะไรที่แบบว่ามันโลดโผนอะแต่เช้าเลยนะเป็นออเดอร์แต่เช้าที่แบบเฮ้ยมันวิ่งโซนแล้วมันต้องข้ามคลองแล้วถนนคือสะพานที่เป็นสะพานที่แบบมันสูงสูงกว่าปกติที่เราเคยข้ามมาเลยอะและผมก็จอดก่อนเออมีรถมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งวิ่งผ่านไปเขาก็ขับขึ้นไปก่อนผมก็ดูโอ้โหมันมันมันชันเอาเรื่องมันชันประมาณผมว่ามันมากกว่าสี่สิบห้าองศานะมันเกือบเกือบหกสิบองศาได้อะผมว่านะเพราะตอนขึ้นอะแล้วมันขึ้นมาอย่างเงี้ยมันขึ้นแล้วกับโอ้โหขึ้นมาแล้วก็แล้วขึ้นสูงสุดแล้วก็ลงลงอย่างนี้แบบมันหวิวอ่ะดีนะที่คือผมตั้งใจบันทึกวิดีโอไว้ให้ให้ไว้ได้ชมกันว่ามันเป็นยังไงสุดท้ายเออเฮ้ยพอลงอัปโหลดในวิดีโอใน YouTube ปั๊บวันเดียวมีคนดูพันกว่าคนเออเป็นเรื่องที่แปลกแบบผมก็แบบไม่เข้าใจว่าทำไมเพราะอะไรแบบมันก็ผมกะว่าเก็บเอาไว้ดูเล่นๆนะขำๆไอ้ตอนเราข้ามไปแล้วก็ขำว่าเออมันมันแบบมันมันเสียวดีเหมือนกับเราได้กลับมาเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งนี่ว่าเหมือนกับว่าเฮ้ยสนุกดีว่ะมันตื่นเต้นดีว่ะพอขึ้นไปปุ๊บโอ้ยแล้วก็ลงแล้วก็หัวเราะคนร้านข้างๆที่เขาเห็นผมขับลงมาเขาก็หัวเราะว่าไอ้บ้านี่มันหัวเราะอะไรกันวะแค่ลงสะพานอะไรประมาณนี้แต่ไอ้อย่างเราอ่ะคือคือเราเราไม่ชินกับการข้ามสะพานแบบนี้บ่อยๆใช่ไหมเพราะเราไม่ใช่คนพื้นที่เรานานๆผ่านมาครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยก็แบบว่าเออเฮ้ยเป็นเรื่องที่แบบต้องต้องบันทึกเอาไว้เก็บไว้เป็นเกียรติประวัติแล้วก็ระลึกถึงว่าครั้งหนึ่งเคยผ่านสะพานอันนี้มาแล้วนั่นแหละคือที่มาของชื่อนี้แล้วก็ลงอัปโหลดลง YouTube วันเดียวคนดูพันกว่าคนเกือบสองพันคนเฮ้ยมันก็แปลกดีนะผมก็แบบเออเว้ยมันก็เอออย่างน้อยได้มีอะไรแบบสร้างสีสันในช่องบ้างอะไรบ้างนะครับเพราะหลังๆมาในช่องก็อย่างที่เห็นนะมันมันอาจจะน่าเบื่อนิดนึงถ้าแบบคนบางคนที่แบบว่าอยากดูอะไรที่แบบมันมีสาระมากกว่านี้อะไรเงี้ยเผื่อช่องผมมันไม่มันช่วงนี้ไม่ค่อยมีสาระอะไรเท่าไหร่เพราะว่าผมไม่มีเวลาทำนะก็ก็อย่างดีก็ได้แค่ว่าคุยกันทักทายกันแบบเนี้ยตามภาษาที่เราที่ผมจะหาเวลามาคุยทักทายกับเพื่อนๆในช่องได้อะไรอย่างนี้นะครับก็เออประมาณนั้นแหละนะวันนี้ก็วันวันจันทร์ที่ยี่สิบเก้านะก็เริ่มต้นวันใหม่ของสัปดาห์นี้สิ้นเดือนแล้วอีกสองวันนะวันที่หนึ่งธันวาคมก็วันหวยออกผมก็ขออวยพรให้เพื่อนๆที่เล่นหวยนะถูกหวยกันด้วยละกันนะครับก็ขอโชคดีได้รางวัลใหญ่ๆรางวัลที่หนึ่งไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับเออแล้วก็อีกเรื่องนึงช่วงนี้โควิดตัวใหม่อะไรโอ้ my god เหรอผมจำชื่อโอไมคอนอะไรสักอย่างนะเออมาแล้วนะแต่ว่ายังเมืองไทยยังไม่ยังไม่รู้ว่ามีว่าเข้ามาหรือยังแต่ว่าเขาประกาศกันให้ระวังเอาไว้แล้วแต่ในเมืองไทยเรายังแบบนิ่งๆอยู่นะผมก็ขอเตือนเตือนเพื่อนๆในช่องด้วยกันว่าช่วงนี้ก็ รักษาระยะห่างล้างมือใส่แมสนะครับ ทำให้มัน รัดกุมหน่อยแล้วกันช่วงนี้ผมเห็นหลายๆท่านหลายๆคนนะครับบนท้องถนน รู้สึกว่าจะ ไม่ค่อยรัดกุมแล้วนะรู้สึกว่าจะผ่อนคลายแล้วแบบสบายๆเหมือนว่าฉีดวัคซีนแล้วอะไรแล้วคุณมีภูมิต้านทานแต่ระวังนะครับคุณฉีดวัคซีนแล้วก็จริงแต่โอกาสติดก็มีนะเพราะฉะนั้น เสมอต้นเสมอปลาย ทำให้เป็นปกติดีกว่าใส่แมสล้างมือระยะห่างเหมือนเดิมเหมือนกับเรายังไม่ได้ฉีดดีกว่าอย่างน้อยเราได้ป้องกันตัวเราเอาไว้นะครับก็ฝากเอาไว้นะครับแต่ตอนท้ายนี้ก็ขอบคุณนะครับที่ทนฟังผมพูดเรื่องอะไรก็ไม่รู้นะครับก็นะเราถือว่าเรามาทักทายคุยกันแล้วกันก็ ไว้โอกาสหน้าเรามาพบกันใหม่แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับโชคดีมีชัยนะครับถูกต้องกันทุกคนครับสวัสดีครับ